มา ค่าได้เหนียวเลยมา
ไม่เอาแล้ว
โอเค ค่านั้นจัด
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับงาน Super Saving นะครับโดยวันนี้สิ่งที่ผมประดิษฐ์ก็คือโต๊ะอเนกประสงค์นะครับผมซึ่งจะมีอะไรอุปกรณ์อะไรบ้างติดตามกันนะครับผม อุปกรณ์แรกนะครับก็คือเป็นขาโต๊ะนะครับผมไม้นะครับผม ไม้บรรทัดนะครับปากกากระดาษนะครับไว้สำหรับออกแบบนะครับผมสว่านนะครับผม แล้วก็กระดาษทรายขาดไม่ได้เลยครับเลื่อยแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับกรรไกรค้อนนะครับ พู่กันนะครับคัตเตอร์นะครับแล้วก็สีทาเหล็กนะครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลยแล้วก็แผ่นไม้นะครับสำหรับไว้ปูโต๊ะนะครับขั้นแรกเรามา ขัดโต๊ะกันก่อนนะครับ ขาโต๊ะนี่น่าจะนานจัดนะครับดูจากสนิมนะครับเราก็ดูกันนะครับว่า ขัดกันแบบขัดให้หมดเลยนะครับขัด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 ไปให้หมดเลยนะครับผม หลังจากที่เราขัดเสร็จนะครับ เราก็ต้องเอาสีนะครับนี่นะครับเขย่าเขย่าเขย่าก่อนนะครับ แล้วก็เราเอากรรไกรเปิดเอ้าเปิดยังไงเปิดไม่ได้อ๋อต้องเปิดอย่างนี้นะครับ เนี่ย <laughs> เปิดอย่างนี้นะครับนี่ โชว์โง่เฉยเปิดฝาไว้เปิดเพื่อ จะเอาพู่กันนะครับเอาพู่กันมายังไงครับ เอาพู่กันมาอึ๊บ ปิดฝา ติดมืออีก เอาพู่กันเอาพู่กันเอาพู่กันไปเอาสีไป เอาสีไปไหนครับเราติดตามครับผม หลังจากที่เราขัดขาโต๊ะเสร็จแล้วก็เอาสีทาเหล็กนะครับ มาทานะครับโดยที่เราจะใช้นี่นะครับแล้วก็สีในกระป๋องไม่ใช้นะครับใช้แค่ฝามัน <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับเราก็ใช้คุ้มค่าครับผมอ้าว มันมีสีแล้วครับเรามาดูการทาสีกันนะครับแล้วก็ทากันให้หมดเลยนะครับผม ทากันให้ทั่วๆกันไปเลยนะครับ ทั้งขาโต๊ะให้เป็นสีดำไปเลยนะครับ ทาให้เป็นสีดำให้หมดเลยแล้วก็ติดตามนะครับ หลังจากที่เราทาสีเสร็จแล้วก็เอาโต๊ะนะครับ เอาแผ่นไม้ไม่ใช่เอาขาโต๊ะนะเอาแผ่นไม้มาล้างให้สะอาดนะครับ เพราะว่าเราก็ไปเอามาจาก ที่เขาเรียกว่าทิ้งแล้วก็ว่าได้นะครับ นำของที่ทิ้งมาใช้ นะครับเพื่อเกิดประโยชน์นะครับนี่แผ่นไม้นี่ก็ยังดีอยู่เลยแต่ทำไมเขาทิ้งก็ไม่รู้นะครับ นี่นะครับมาล้างให้สะอาดนะครับนี่สะอาดแล้ว ต่อมานะครับ เราก็เอาขาโต๊ะกับ แผ่นไม้นะครับ มาตากแดดไว้แล้วเราก็มาตัดมาวัดนะครับ เพื่อ จะตัดไม้หรือว่าอะไรถ้ามันยาวเกินนะครับ เพื่อให้มันเพื่อความสวยงามนะครับ ตัดกันเลยครับ 1 2 3เอาขาดซะแล้ว <laughs> เนี่ยเขาไม่ใช่เลื่อยนะครับเขาไปตีนะครับ จากนั้นเอาสว่านครับยังไงครับเอาสว่านมา ขันนะครับ ใส่น็อตไปหมดเลยนะครับโอ้โห ต่อมานะครับ เราก็เอาลูกหมูนะครับ นี่ไม่ได้บอกอุปกรณ์นี้ มาเจียน็อตที่มันเกินไปนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ หลังจากนั้นเราเอาสติกเกอร์ที่เหลือใช้มาติดนะครับ ดูไม่ทันกันเลย เนี่ยครับ เสร็จแล้วโอ้โหสวยงามจริงๆนะครับ มีถ่ายอินเสิร์ตด้วย นี่เป็นไงแล้ว ก็พอดูได้นะ <laughs> ใช้เกิดประโยชน์นะครับ ก็ลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ